สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกันอีกแล้วกับน้องโอเออีกคือเก่าเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่สถานที่ใหม่เนาะตอนนี้โอเออยู่ที่หน้าตลาดกตทเนาะเอ้ยกกท วันนี้เข้ามากับคุณพี่ สาวพี่น้องพาเลาะ สาวนางพาเลาะพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ตลาดกกทเนาะที่เป็นยังไงไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องโอเอกับห้ากับเคยมาครั้งทำอิฐ หรือว่าเป็นครั้งแรก <laughs> ครั้งอีกครั้งแรกพี่น้องตอนนี้อยู่ที่ ถนนรามคำแหงเนาะ ซอยยังวะถนนรามคำแหงซอยหาเก่าเนาะพี่น้อง หืม ไปเปิดคลิปไปเปิดบอลมันเหมือนมือพี่น้องว่าหัวเห็นนี่นี่มันแจง <laughs> ชนะค่ะก็มาแต่เหตุงานเนาะโอ้ยก็เลยบอกว่า เขียว <laughs> เขียวชนะเนาะชนะมากันแต่เหตุงานไม่เมื่อย เขียวแล้วมาพี่น้องมาหาแนวกินเนาะเขาจะว่ามันมีแนวกินมีเสื้อผ้าของขายหลากหลายเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าสิมีหยังแน่เนาะ มีแต่แนวกินพี่น้องเลย นี่ขายผลไม้ปอกป้าเป็นถุงเป็นถุงเลย ถุงละยี่สิบก็มี ถุงละยี่สิบถุงละห้าสิบบาทอุ้ยพี่น้อง ห้าสิบบาทถือเด้ เวลาจะมาเอาไปรอเบิ่งซะก่อนเนาะ ป้าเพิ่นน่ะ ขนมโคกก็มี ขนมโคกแล้วก็
เอาอะไรดีคะสั่งได้นะคะหนูครกแป้งสด
นี่ค่ะเอออันนี้หอยแมลงภู่อีหยังนี่อันนี้ผัดไทย มีอีหยังแน่ <laughs> ไปพี่น้องสนางไปเสร็จแล้วป๊าบอันนี้นี่ น้ำปลาหวานสันเนาะแต่ละรสแต่ละรสไปโตมีเค้กขอบว้าย น่ากินจังเลย น้ำข้าวเป็นทางใหญ่เลยจ้า เบิ่งเลย เบิ่งเลยนะพี่น้อง มีทั้งโขกขอ ไปเสร็จแล้วคนก็ไล่ไล่นะพี่น้อง อ่าซอยเบื้องนี่ก็สิเป็นแบบไทยเสื้อผ้า อ่ะครั้งนี้เนาะมีของกิน คนก็ไล่ไล่ได้พี่ อันมีของกินแล้วคนยางไล่จ้ะ ตอนนั้นมีอุ้ยเต้ากล้วยซานมพวกนี้เนาะ ของหวานอีหยังวะ โรตีกรอบบ่พี่น้อง แม่นบอกว่า พี่น้องฮูโบเมนูอะไร โรตีกรอบแม่นบ่ บ่ฮู้ว่าอันเท่าใดเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวจะ นี่ อีหยังโรตีกรอบ เออเดี๋ยวมาที่ มีแต่แนวอยากข้างนั้นเลยบัดนี้ <laughs> อันนี้ขนมขนมอีหยังพี่น้อง
ไก่ทอดไก่กรอบ
อ๋อไก่กรอบปะ เอาทุเรียนพี่น้อง ป๊าบ สี่ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบอ้าวอดได้บ่ <laughs> เอาอ่ะ
เดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวจะกลับเพื่อจะได้มาซื้อกิน
ฮะ
กินก่อนนอนมันจะได้ตดเหม็น
<laughs> อ้าวพี่น้องผักอะไรแพ็คละร้อยร้อยเศร้าร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบ เดี๋ยว น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแวะใหม่นะคะ อีขนมยังเนี่ย
ขนมปังนึ่ง
โอ้พี่น้อง
อุ้ยบ่เคยเห็นนะเว้ย
ขนมปังนึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน นะคะก็สวยไปไปก่อน อันนี้ขนมจีนแม่นบอกว่าแกงใต้เนาะอาหารใต้อีหยังเนี่ย อันนี้คือ อีหยังวะ กระบับไก่บ่
เออกระบับกระบับเนื้อ
อ๋อ กระบับเนื้อกระบับไก่กระบับไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ถ้าพี่น้องรอฮะ
กระบับเนื้อกระบับไก่ในแสบเด้
แม่นบ่
เออเคยกินมาแล้ว
เออเดี๋ยวสั่นแล้วสิกินเพียงพี่น้องมีแต่เนี่ยแซ่บๆ <laughs> ลูกชิ้นเคยกินประจำอยู่ผ่านก่อนอ๋อว้ายขนมถังแตกได้พี่น้อง ถังแตกถังแตกไอ้ มีลายใสด้วยพี่น้องไส้มะพร้าวนี่ อันนี้ไหมค่ะกำลังยำยำหอยนางรมหอยแครงแดง
อยากกินอะดิ
ไปต่อพี่น้อง ป้าด คนคือลายแห้งเนาะไว้แบบโต๊ะหลุม เขาเรียกว่า
เนยนม
ป๊อปคอร์น
เนยนมใช่ไหมเนาะ
ใส่เนยแล้วก็ใส่นมอันนี้คาราเมล อ๋อป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นมักสลีขัวพี่น้อง <laughs> โอ้โหพี่น้อง น่ารัก ทำไมคือน่ารักแท้ น่ารักจังเลย พี่น้องมันเป็นตะแพงเนี่ย ให้เบิ่งก่อนเนาะ มาเจอห่านออมหอยพี่น้อง แกงออม แกงออมหอยจูบ <laughs> ฮัลโหลกำลังตามหากำลังว่าสิตามหาอยู่
ไปไปก่อน
หิวข้าวแห้งเนาะตอนนี้เนาะ
ไปไปหาซื้อของกิน
ปะหิวข้าวแห้งเดี๋ยวเราสิพากันไปหาซื้อของกินกันนะ ปะ ตอนนี้หิวข้าวแห้งเห็นยังกับเป็นตะยาววะพี่น้อง หัวยอง <laughs> เรือสัตว์ออกเลยเนาะ
บริษัทแม่เบิ่งมาสิรอ
บัวใส่แมสเลยฮะ
สิรอได้
จิรอ
เออ
นี่จิรอนี่จิรอที่นายบ้านเฮาฮะ
น่ากินเลย
อันนี้นะ
อืม
อี
ภาษาเล่นกล้อง
พ่อขาเล่นกล้อง
อันนี้
จีนายจีนายบ้านนี่ก่อนนะแปดตัวสามสิบจิโปมอ่ะเนี่ย อ๋อ โอ้เขาจะเอิญจิโปมเนาะ บ้านหนูเรียกจีนาย <laughs> ใช่แล้วจีนายเอ้าอย่าลอยเด้อ
จับเบิ้ง
<laughs> ไปกับพี่ลายเนี่ยเนาะโอ้ยพี่เนาะ
ไม่ใช่ของ
ยังอันยังยังดวงทอง
อ่า นอนอะไรอะไรวะ
นอน <laughs> อะไรวะคิดไม่ออกพอกะว่ามึนเลยเด้อ <laughs> มาเบิ่งหวังเฮิงบ่สิแล้ววะ <laughs> อุ้ยตำบักหุ่งแบบอยากตำบักหุ่งเนาะพี่น้องบางเทศจะกินแล้ว รอข้าดีเหือสัตว์ออกเลย ปกติก็เหือล้าอยู่แล้วเนาะ
อืม
จะสีรอไปทางใดรอไปซื้อรถและทางนั้น มันมีแนวกิน ไปบ่เออจะท่านรอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิพาไปซื้อขนมพี่น้อง ไปเลย ตามเจ้าทินมาเนาะ เอา ไปใช้บลอพี่น้องก็ผ่านออมหอย <laughs> มีออมหอยแกงเฮ็ดแล้วก็แกงไก่ใส่ผักหวานน้ำเนาะ
มีอันนี้มีออมเนื้อค่ะ
นี่ บ่ผลกับห่านออมหอยนะพี่น้องสิมีแกงเฮ็ดรวม แกงผักหวาน
ผักหวานรวมไข่มะแดงแกงเห็ดรวมไข่มะแดง
ออมไก่ออมเนื้อ
เอาอะไรดี
แล้วก็จะมีออมหอย
ค่ะ ออมไก่
<laughs> แม่ค้าก็สวย
เอาอะไรดีเนี่ย
นี่มีออมเนื้อเนาะหกสิบแล้วก็มีแกงเห็ดสี่สิบบาทได้มาแวน แกงเห็ดเอียงแกงเห็ดสีเต่า
ฮะ
เอียงแกงเห็ดสีเต่า อ๋อ <laughs> ชื่อร้านเหรอแกงเห็ดสีเต่า
อ๋อสิลา
ยังพี่น้องแกงเห็ดสีเต่า
กินอะไร
หกสิบบาทอ๋อแกงเห็ดสีเต่าฮะ
กินอะไร กินเผ็ดอ่า
แกงผักหวานใส่ไก่มดแดง
เอาบอ
ไม่เอา
เอาอะไรดี หมดแล้ว
อ๋อ แล้วก็มี
เอาออมไก่เนาะ
เออเอาไก่
เอาออมไก่ค่ะ
เอาไก่เอาเนื้อไม่เอาเหรอ แล้วก็แกงแกงเห็ดใส่หอย แกงเห็ดใส่หอยอ๋อซื้อร้านแกงซีเต่ามาจากเนาะ นี่ แกงเห็ดรวมแล้วก็ผักหวานฮะ
ใส่รวมนะใส่
โอเค
ใส่รวม
ใส่รวมเลยค่ะ <laughs> โอ้โห ออมหอย ที่รัก
ชอบกินอันนี้
<laughs> ว่าเอากันยัง
รวมที่ผสมกันได้ค่ะ ผสมได้ใช่ไหม ใช่ค่ะเป็นห้าสิบนะคะ
โอ้
ได้เหรอผสมอันนี้อันนี้อันนี้นะ
โอเค
เอาไหม
เอาโอเค
ผสมได้ค่ะ
เออเอาไปเอามาผสม
รสชาติแบบไม่รู้อันไหน
เอออยากกินอันไหนก็จิ้มอันนั้น
ใช้ใส่หอยนะคะ
เออ
ใส่หอยด้วย
มีอันนี้มีหอยใส่หอยแล้วก็ไก่แล้วก็เห็ดอ๋อเอาเนื้อไหม
อ๋อมีหอยใส่เห็ด ไม่เอา
<laughs> ไม่เอาเหรอ
มันไม่เข้ากัน
โอเค
ชอบผักอันนี้
อืมชอบผักชี เออผักชีบ้านข่อยเอิญผักชีเนาะบ้านเขาจะเอิญอิหยังเกาะเนี่ยผักชีลาวใช่แล้วผักชีลาว
ผักชีลาวอยู่ไหน
เนาะ
ใส่
กำลังตากพี่เนาะ
เอาใส่ผักชีลาวแล้วก็ผักขะแยง
แล้ว ดีตังซื้อให้ไม่เนี่ยว่าแกงรวมมิตร <laughs> แกงรวมมิตรเอ้ยแกงสารพัด
อร่อยเดินกลับมาแล้วกลับมาแล้วน้องบอกเดินกลับมาแล้ว
เอาอะไร
เดี๋ยวเอาอันนี้แค่นี้ก็พอ อันนี้ก็ได้เดี๋ยวอันนี้ อืม มันใหญ่ไปเอาหน่อย
มันใหญ่ไปเอาไอ้เล็กๆร้อยหนึ่ง
เนี่ยอันนี้ก็งามเนี่ยอันนี้งามกว่า ไม่ใช่เอาสองลูกนี่คนละลูกพอ
เนาะ
เออ ขนมก็ คนงามซื้อทุเรียน
แอบอ้าง
เอาไปยัง ไป
กรับ กรับเนาะ
เออครับ เธอเอาน้ำส้มเธอเธอเอาน้ำส้มไปยัง
เอาแล้ว
เอาเหรอไหนอะ
ก็อยากกินหวานนะเลย
อยากขนมหวานอีก อยากกินบ่ ไม่นะเพราะว่ามันร้ายแล้วท้องกินบ่เบิด
ร้ายแล้วเนาะ มีแต่แนวหอนท้อง
ได้ทั้งมะม่วง
เดี๋ยวขอไปซื้อนั่นที่หาสิบบาทเนาะ
ยัง
อันนี้หาสิบบาท
เอาบ่บ่เอานะ
ว้าว
เออบ่
ขยะ
อยากบ่
แสบเลยเอา
เอาเอาขนาดจะอยากเจ้ากระแช่ตู้เย็นไว้กิน อืม โอ้มีทั้งขนมโคกทุกคน
เหลือสิบบาทค่ะค่ารถเมล์กลับบ้าน
<laughs> โอเค คนที่ตกรถแล้วค่ะราคารถเกินสิบบาทนะ
ถ้าขึ้นรถเมล์นะตกรถค่ะ <laughs> แต่วันนี้เราจะขึ้นรถ รถอะไรก่อนรถอะไรก่อน
รถสองแถวแปดบาท
อ๋อกินกินรถสองแถวรถแดงนะพี่นะ
ได้เลย
รถสองแถวปะ อ่า
จบยัง บ๊ายบาย
ถ้ารถสองแถวคือเหลือสองบาท <laughs> ยังมีเงินติดตัวอยู่สองบาท
ไป กลับบ้าน
<laughs> ตอนนี้พวกเราก็ออกมาแล้วพี่น้อง <laughs> เหลือเงินจักบาทคะ
เหลือสิบบาท
<laughs> เหลือเงินสิบบาทเนาะพี่น้องพอได้จ้างรถเมื่อ อ่า รถกระติดเลยพี่น้อง ถ้ารถแม่ดีผ่านทุกซ้ายเลยเนาะพี่น้อง
แม่
ผ่านผ่านบอลถ้าอยู่ทุกซ้ายเลยเพราะว่ามันไกลๆเดียวนึงประมาณสองสามป่ายรถเมล์เนาะ จากบอลอยู่ไปหาตลาดกททกทท
บอกกท
จากบอลถ้าอยู่
กก็
เออตอนนี้กะกำลังมายืนถ่ารถอยู่ ถนน <laughs> ถือแค่ถนนอ่า
ถนนรามคำแหง
เดี๋ยวมื้อนี้กะสิขี่รถสองแถวเมื่อเนาะ รถนี่ก็ไล่รอบพี่น้อง <laughs> อ้าวหัวยองคักเลย เจ้าถิ่นพามาหลอกพี่น้อง ได้หลายอย่างเลย ตอนหิวหิวพี่น้องซื้อเอาซื้อเอา <laughs> ซื้อเอาซื้อเอาจะสิกินเบิดบ่เบิดเนาะ ป้าดลอยจนหัวหยุ่งพี่น้อง รถมาแล้วจ้า วันนี้จะพานั่งสองแถวกลับค่ะ
อยู่นี่แหละเพราะว่าไปลง
ฮะ เออ
เออ ถ่ายคลิปสิ
เออ
เอามามา
โอ้
ตกถ่ายยัง
ไปแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว ไม่ยอมขึ้นรถพี่น้องมีถ่ายรถ
จับดีๆเด้อตก
เออเดี๋ยวตกด้วยค่ะ อันนี้อยู่หลังรถนะ อันตรายอย่าทำนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวหอยขึ้นไปเทิงดีกว่าเนาะ ไปนั่งเทิงดีกว่า
พอขึ้นมานั่ง
ก็นั่งจับถ่ายแล้วกัน บรรยากาศอยู่ถนนรามคำแหง กำลังจอบบนทางว่าหอดแล้วหรือยัง
ก็กิ่ง
หอดแล้วจะกดจริง เออ หอดเลยเด้ข้าวเดียวหนึ่งเด้พี่น้องมันไกลๆหนึ่งเนาะ เดือดเดือดเดือด นี่ยะ นี่ยะ อาย ถึงแล้วค่ะ นี่ ถึงแล้วกระจาย ถึงแล้วก็ไปจ่ายอ่ะ บ่ตกรถพี่น้องหอดอยู่เนาะ นี่แถวนี้กะ สิเป็น เอ็ม อาร์ ที สายสีส้มเนาะพี่น้องหน้ารามคำแหงหน้ามหาลัยรามคำแหงเนาะ นี่ เอ็ม อาร์ ที สีส้มพี่น้องแบบ คือแบบโอ้โหเลยค่ะนะ ตอนนี้กำลังสร้างเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ เอ็ม อาร์ ที สายสีส้ม ตามแนวเอ่อตามแนวถนนรามคำแหงเนาะพี่น้อง เป็น เอ็ม อาร์ ที สายสีส้มกำลังก่อสร้างอีกบ่เฮิงบ่นานพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็มาหอดเอ่อบอนยูแล้วพี่น้อง <laughs> หอดบอนยู โอ้ยกับสนางก็ไปหลอดตลาดกกทมาก็ได้เนี่ยกินมาหลายเนาะพี่น้องไปตอนหิวเขานี่แต่เนี่ยแซ่บๆ <laughs> เครื่องของกับค้าแบบกับพ่อซื้อเด้พี่น้อง นี่ก็ได้ร้านเนี่ยอยู่มันนี่ได้แกงออมเมื่อกี้เนาะแกงออมสมปีแล้วก็ได้ได้หมาก ได้หมากนัด <laughs> มินิหมากนัดว่าบ่ฮู้ก็จะเอิ้นอีหยังเนาะแล้วก็ได้ แนวกินก็หลายอย่างพี่น้องขนมขนมมานำเนาะ ช่วงหิวหิวก็มันนะ <laughs> ก็ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง ใกล้สิฮอดบอนอยู่แล้วเนาะ ก็ม่วนคึกคืนคักเนาะพี่น้องอยู่ตลาดกกทเนาะ แนวกินก็มีแต่แนวไปแต่กินขนมขนมอุ้ยของหวานแต่แซ่บเสื้อผ้าก็พอพังเนาะ วันนี้ก็ได้ของมาหยิกมายอย <laughs> ของผู้หญิงเขาเนาะตะมูตะมีมานำเนาะ <laughs> แต่ว่าอยู่ทงแล้วตอนนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะโอเอกสิขอฝากคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจังมาพอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังมาอัปเดต ว่าเป็นจังใดไซตอนนี้เนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวมาพอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย